ให้ตายเถอะ นี่มันไม่ใช่ความฝันใช่ไหม ไอ้ความเจ็บปวดเจียนตายที่เกิดขึ้นมันคืออะไร ตอนนี้ผมอยู่ในนิยายสายดาร์กและเพิ่งตระหนักได้ว่าตนเองตายไปแล้วถึง2ครั้ง ระบบแจ้งเตือนว่าเหลืออีก1ชีวิต เพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่าง แล้วก็ลิงก์ของ readAwrite ก็อยู่ใต้นี้เหมือนกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็มาดูกันต่อเลย ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ก็ขอฝากเพื่อนๆ ติดตามเราผ่านทาง YouTube Channel ของ Sloth Gangster รวมถึงกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลใหม่ๆที่เราอัปเดตอยู่ทุกๆสัปดาห์เลย รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยนะจ๊ะ บทที่ 3 ผมลืมตาตื่นขึ้น พบว่าตัวเองกลับมาอยู่ในนิยายเรื่องแรกอีกครั้ง ถอนหายใจโล่งอก อย่างน้อย ผมก็รู้แล้วว่า ครั้งนี้ควรแก้ตัวอย่างไร ถ้าจะเอาชนะเกมนี้ได้ ผมต้องสะสมคะแนนให้ได้มากพอ ที่จะ OOC ตัวละคร แต่ห้ามทำเกินไปจนโดนฆ่า เหมือนตอนเป็นมนุษย์หมาป่าอีก ครานี้แม้ในใจจะนึกสงสารลูกเลี้ยงคนนั้น แต่ผมจะไม่ยอมปล่อยเธอไปง่ายๆ เหมือนครั้งก่อนอีกแล้ว ผมลุกขึ้นจากเตียงเดินเข้าไปยังห้องน้ำ ความจริงที่น่าตกใจปรากฏตรงหน้า ครั้งแรกที่รู้ว่าตัวเองมาอยู่ในร่างนี้ ก็รู้สึกแปลกใจ เพราะมันเป็นร่างตัวละครที่แอบซ่อนปริศนาชวนขนหัวลุก พวกคุณอาจไม่เคยสังเกตหรือนึกสงสัย ทำไมพี่สาวใจร้ายถึงได้มีรูปร่างสูงใหญ่ เท้าใหญ่ แถมหน้าตาก็ไม่ได้ดูน่ารักน่าเอ็นดูเหมือนน้องสาว ยิ่งเทียบกันไม่ได้กับนางซินก้นครัว ลองเดาดูสิครับว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ ลูกคนละพ่อ ไม่ใช่ เด็กที่เก็บมาเลี้ยง ไม่ใช่ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีคนไทยถูกไหม แต่ขอเฉลยเลยแล้วกัน ความจริงแล้วพี่สาวคนนี้คือ ผู้ชาย ทุกอย่างมีสาเหตุมาจากมารดาสุดวิปริตของตัวละครตัวนี้แท้ๆ เธอไม่ต้องการมีลูกชาย จึงเลี้ยงดูบุตรชายให้กลายเป็นลูกสาวคนโต แถมยังฝังความคิดวิปริตแบบผิดๆ ให้ลูกชายผู้ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ด้วยการพร่ำบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงตัวโตที่มีร่างกายแข็งแรงกว่าน้องสาวแค่นั้น ตลอดเวลาที่ผ่านมา ตัวละครนี้ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองเป็นผู้ชาย ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้ว เขาเป็นคนหนุ่มรูปร่างสูงหน้าตาดีมากพอจะทำให้สาวๆหลงชอบได้ไม่ยาก ผมรับรู้จากความทรงจำของตัวละครที่ส่งผ่านเข้ามาในหัว เขาเกลียดตัวเองที่เป็นผู้หญิงตัวโต แถมมีใบหน้าค่อนข้างเหลี่ยม ไม่เหมือนน้องสาวที่มีใบหน้ากลมมนน่ารัก จึงอิจฉาริษยาความสวยงามของน้องสาวแท้ๆ และนางซินก้นครัวตลอดเวลานั่นเอง แถมยังคิดว่าตัวเองมีโรคประจำตัวที่น่ารังเกียจ เขาเกลียดเส้นขนที่งอกตามใบหน้าและแข้งขา ซึ่งมารดาจ้างผู้เชี่ยวชาญมากำจัดขนด้วยการใช้เส้นด้ายปั่นพันตามร่างกายทุกสัปดาห์ ผมต้องรับช่วงต่อความเจ็บปวดที่น่าขายหน้านั้นด้วย หาก OOC ได้เมื่อไหร่ จะยกเลิกการกำจัดขนเป็นอันดับแรก น้ำตาเล็ดทุกครั้ง ยามถูกถอนขนตามร่างกาย นึกชื่นชมความอดทนของคุณผู้หญิงทั้งหลายที่ทนเจ็บยามกำจัดขนเพื่อความสวยงาม หลังจากอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน เสร็จก็เดินมาเปิดตู้เสื้อผ้า รู้สึกตะขิดตะขวงใจที่ต้องใส่กระโปรงทุกครั้ง แถมคะแนนตอนนี้ยังเป็นศูนย์ จึงไม่สามารถตัดสินใจ แม้แต่จะแต่งหน้าแต่งตัวได้ด้วยซ้ำ ระบบพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ถ้าโฮสต์ไม่ทำตามบทบาทจะต้องถูกลงโทษอย่างร้ายแรง ครั้งแรกที่ผมฝ่าฝืน ร่างกายเหมือนถูกไฟฟ้าหมื่นโวลต์ทำเอาเจ็บปวดลึกถึงแก่นวิญญาณเลยทีเดียว ผมจึงไม่มีทางเลือก พยายามแต่งหน้าทาปากเขียนคิ้วแบบบางๆ เพราะความขี้เกียจแทน ผู้ชายปกติอย่างผม เพียงแค่ล้างหน้าแปรงฟันก็เสร็จแล้ว ไม่เคยต้องมานั่งแต่งหน้าแต่งตาอยู่หน้ากระจกเป็นเวลานานๆแบบนี้เลย แถมอุปกรณ์ก็เยอะ ชวนงุนงงไปหมด ผมก้มลงมองหน้าอกของตัวเอง แบนราบสนิท ทว่าชุดที่ใส่ยัดนุ่นหรือผ้าเอาไว้เป็นก้อนๆ มีรูปทรงประมาณคัพ A หรือ B มั้ง ผมไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ เดินลงมาข้างล่าง เตรียมรับประทานอาหารเช้า ฝืนยิ้มแห้งๆให้มารดาโรคจิตก่อนนั่งเก้าอี้ แม่ว่าวันนี้ลูกแต่งหน้าแปลกไปนะ เปลี่ยนเครื่องสำอางหรือเปล่า ดูไม่ได้เลย รสนิยมมารดาตัวร้ายผิดปกติชะมัด ชอบให้ลูกแต่งหน้าเข้มจัดราวกับฉาบซีเมนต์ ผมคิดหาคำตอบเอาตัวรอดทันควัน อ๋อค่ะ พอดีอยากลองเปลี่ยนอะไรใหม่ๆบ้าง งั้นหนูจะกลับไปแต่งหน้าตามเดิมนะคะ ผมได้แต่เพลียใจ ต้องกลับไปโบ๊ะแป้งหนาเตอะ ทาตาจัดๆราวกับหมีแพนด้า แถมยังต้องปัดแก้มเข้มๆ ไม่ต่างอะไรจากตูดลิง ตบท้ายด้วยการทาปากสีแดงสดอย่างกับเพิ่งไปดื่มเลือดมา มารดาเพียงแค่พยักหน้ารับ ก่อนหันไปสนใจน้องสาวที่กำลังนั่งเปิดอ่านจดหมายที่วางอยู่บนโต๊ะ ผมนึกถามระบบอยู่ในใจทันทีที่เห็นหญิงสาวสวยในชุดกระโปรงเอี้ยมเก่าซีดมีรอยปะขาดไปทั่วตัว นายคิดคะแนนในการแกล้งสาวน้อยคนนี้ยังไงอะ ยิ่งโฮสแกล้งหนักๆ ก็ยิ่งได้คะแนนเยอะ หมายถึงเลือดตกยางออกได้ ยิ่งได้แต้มมากขึ้น ผมได้แต่ปรง ถ้าไม่ทำผมก็ตายและติดอยู่ในโลกใบนี้ไปตลอดกาล คิดขอโทษเธอในใจก่อนที่จะเริ่มทำแต้มในทันที เมื่อเธอเดินเข้ามาเสิร์ฟอาหารที่โต๊ะ สาวน้อยวางจานข้าวตรงหน้า มือหนาของผมก็เริ่มหยิกเอวของเธอแรงๆ นางซิน ฉันบอกแล้วใช่ไหม เช้านี้อยากกินไข่ออมเล็ตกับไส้กรอก แต่นี่อะไร เธอทำไข่ดาวมาให้ฉันได้ยังไง จริงๆ ผมไม่เคยบอกว่าจะกินอะไร แค่หาข้ออ้าง กลั่นแกล้งสาวน้อยตามบทบาทเท่านั้น ผมหยิบไข่ดาวขึ้นมาแปะบนเส้นผมของเธอ ก่อนที่จะขยี้ ยี จนทั้งไข่ขาวและไข่แดงแตกออกจากกัน จนชุ่มเส้นผมสีทอง ไอ้ระบบระยำนั่นกล่าว ยินดีด้วย คุณได้รับ 250 คะแนน ผมไม่อยากกลั่นแกล้งเธอต่อ จึงรีบสั่งว่า รีบไปทำไข่ออมเล็ตมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่อยากเจ็บตัวอีก เฮ้อ ไม่น่าหันไปมองเลย รู้สึกสะเทือนใจเป็นบ้า ยามเห็นเธอวิ่งออกไปพร้อมน้ำตา ในหัวของผมชูนิ้วกลางใส่ระบบทันที ไอ้ระบบเฮงซวย เพราะนายทำให้ฉันเป็นไอ้หน้าตัวเมียไปแล้ว มันตอบสวนกลับทันที ผมจะไม่ถือสาโฮสเรื่องนี้ เพราะความเซนซิทีฟคือจุดอ่อนของคุณ ผมได้แต่เข็ดเขี้ยวเคี้ยวฟันไม่หยุด ไม่นานนัก หญิงสาวหน้าหวานก็เดินเอาไข่ออมเล็ตมาให้ เส้นผมของเธอยังเต็มไปด้วยเศษไข่ดาว ผมรีบก้มหน้า รับประทานอาหารนั่งปรงตกในใจ ลังเลอยู่หลายครั้งว่า ควรจะทำยังไงดี ไม่อยากทำร้ายเธอนานนัก แต่ถ้าไม่ทำผมก็ไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองได้ สุดท้ายตัดสินใจที่จะจัดการทำแต้มไวๆ เพื่อที่ว่าผมจะได้ไม่ต้องกลั่นแกล้งเธอนานเกินไป อยากปล่อยให้เธอเป็นอิสระ มันน่าจะดีกับทั้งสองฝ่าย ผมคิดให้กำลังใจเธอและตัวเองในใจ ตอนนี้น้องก็เริ่มปรับตัวได้แล้วนะครับ น้องจะเริ่มกลายเป็นพี่สาวใจร้ายกับเขาแล้ว เอ๊ะ น้องวางแผนจะกลั่นแกล้งซินเดอเรลล่ายังไง เพื่อนๆก็ลองมาลุ้นกันนะครับ ส่วนเพื่อนคนไหนไม่อยากลุ้นนะครับ ก็ไปสอย E-Book มาอ่านได้เลย ช่วงนี้มีโปรโมชั่นเปิดตัวน้องพี ถึงวันที่ 5 กันยายนนี้นะครับ ฉาก NC จัดหนักจัดเต็มแบบไม่ตัดเลย ใครชอบก็ไปสอยมานะครับ อย่าลืมเตรียมกระดาษทิชชู่ไว้ซับน้ำหมากด้วยนะ แล้วมาร่วมรุ้นกันนะคะว่าน้องพีจะเอาตัวรอดได้ไหม แล้วเจอกันครับ